ในอดีตภารกิจด้านป่าไม้ขึ้นตรงกับกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมาได้มีการปฏิรูประบบราชการและได้มีการนำเสนอให้แยกงานที่เกี่ยวกับป่าเศรษฐกิจและงานด้านการอนุรักษ์การคุ้มครองป่าไม้ออกจากกัน โดยให้งานทางด้านป่าเศรษฐกิจอยู่กับกรมป่าไม้ส่วนงานด้านการอนุรักษ์และการคุ้มครองให้ไปตั้งเป็นกรมใหม่ขึ้นมา และให้สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นกระทรวงใหม่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงถือกำเนิดขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมในปีพุทธศักราช 2545
โอ้ความจริงอาก็มีแผนอยากจะแยกกรมตอนตั้งแต่เป็นผู้อำนวยการกองอุทยานแห่งชาติแล้ว ซึ่งไปขอผู้เชี่ยวชาญมา จาก IUCN คือไอมิสเตอร์เซเยอร์ มาอยู่ที่กอง เพื่อให้มาทำการศึกษาสถานการณ์ การอนุรักษ์ สัตว์ป่าอุทยานในประเทศไทย ก็หวังว่าจะให้แกเป็นคนเขียนเสนอแนะว่าควรจะแยกงานอนุรักษ์สัตว์ป่าอุทยานมาเป็นกรมจากกรมป่าไม้แกก็ทำให้ตามที่เราต้องการนะออกมาเป็น paper พอเสนอไปทางผู้ใหญ่ก็ไม่เอาด้วยก็เก็บจนลืม ผมก็ลืม ผมเกษียณมาเป็นอธิบดีก็ไม่ได้นึกลืม ก็วันหนึ่งเกิดมีรัฐธรรมนูญปี 40 ให้มีการสมัครสวได้ อาเลยไปสมัครสว และทักษิณเป็นรัฐบาลเขาก็ออกกฎหมายใหม่ไอ้แบ่งกระทรวงทบวงกรมใหม่มีหลายกระทรวงตั้งขึ้นมาใหม่ อาก็ไปเกิด นึกขึ้นมาเป็นจังหวะเว้ยเดี๋ยวกูจะเสนอนึกในใจเดี๋ยวจะเสนอเป็นตั้งกรมอุทยานไอ้ได้ ก็ไปเปิดดูปรากฏในร่างรัฐบาลมันไม่มีตั้งกรมอุทยานและสัตว์ป่า ผมเลยขอแปรยติว่าไอ้แยกงานอนุรักษ์สัตว์ป่าและ อุทยานแห่งชาติจากกรมป่าไม้มาตั้งเป็นกรม เรียกว่ากรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย อภิปราย ในวุฒิสภา ในที่สุดที่ประชุมส่วนใหญ่โหวตมีมติให้ มติยติของอาชนะ ก็เลยเมื่อเป็นยติอย่างนี้มันก็ต้องรัฐบาลก็ต้อง ตั้งเป็นกรมอุทยานและสัตว์ป่าขึ้นมา
จากแนวคิดที่เกิดขึ้นนำไปสู่การสถาปนากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ส่งเสริมและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในเขตพื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์เพื่อที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นไว้ให้คู่เมืองไทยไปตราบนานเท่านาน
เรื่องของการแยกกรมนี่นะฮะ ท่านผ่องมีมานานแล้ว จากประสบการณ์ ที่ท่าน ศึกษาในต่างประเทศประสบการณ์การทำงานนะฮะทั้งอุทยานแห่งชาติทั้งสัตว์ป่าพันธุ์พืชนะครับและท่านเป็นอธิบดีมาเพราะฉะนั้นเห็นภาพรวมหมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการพรบนี้เข้ามาที่วุฒิสภา นะครับ ก็ นะครับเป็นโอกาสดีนะครับนะฮะ ที่ท่านผ่องแล้วก็วุฒิสมาชิกเนี่ย นะจะแปรยติให้มีกรมนี้ขึ้นมา